น้องเกลรับโทรศัพท์คุยไม่หยุด บวกความฮากับแคปชั่นแม่ชม ยังพูดไม่ได้เป็นประโยคยาวๆ แต่ดูแล้วน้องเกลลูกสาวแม่ชมพ่อน็อตนั้นช่างพูดจริงๆ ช่วงนี้แถมฟังรู้เรื่อง ใครๆก็อยากคุยกับน้องเกล สาวน้อยนักเอนเตอร์เทนของบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ แต่ถึงไม่มีเพื่อนเล่นด้วยน้องเกลก็เล่นคนเดียวได้ พี่ๆไม่ต้องห่วง อย่างคลิปล่าสุดที่น้องเกลยกโทรศัพท์มือถือมาคุยคนเดียว แต่พูดกับปลายสายว่า โหลโหลไม่หยุด และแคปชั่นแม่ชม ที่เขียนไว้ฮาๆว่า พี่มิตรโทรมาทั้งวันเลย เจ๊เกลของพี่ๆน่ารักอีกแล้ว แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวเยอะมาก หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ